สวัสดีค่ะท่านผู้ชมอยู่ในขณะนี้นะคะไม่รู้ชมอะไรนะคะ ชมคนสวยทั้งสองคนนี่แหละค่ะนะคะแม่ใหญ่เพี้ยนนะคะกับน้อง
สิรินันท์ค่ะ
เมืองสระแก้วคนสวยคนงามอยู่ตรงนี้นะคะวันนี้ได้มีโอกาสนะคะที่คุณสิรินันท์เนี่ยได้นำผลิตภัณฑ์ดีๆมาฝากแฟนๆนั่นก็คืออะไรนะลูก
โกเรจินค่ะ
โกเรจินนะคะกินแล้วผิวสวยขาวเนียนใสไร้ฝ้ากระนะคะปวดหลังปวดเอวลดริ้วรอยนะคะใครที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตความดันกินแล้วบอกว่าบำรุงตับนี่แหละค่ะท่านผู้ชมที่รักนะคะนี่อยากได้โกเรจิน
ลดริ้วรอย ค่ะ
ติดต่อไปที่ดีเจน้องปั่นได้ดีเจน้องปั่นนะคะโอ้โหนี่เขาขายอยู่แถวสีลมสาธุประดิษฐ์ในกรุงเทพมหานครสาทร
สาทร ค่ะ
โอ้ยเยอะแยะมากมายเลยเนาะน้องสิรินันท์
ตอนนี้ค่ะตอนนี้กำลังกระจายไปต่างจังหวัดด้วยนะคะ
โอ้โหค่ะ
ค่ะ ตอนนี้กำลังดังมากเลยค่ะถ้าเกิน5
ค่ะ
เดือนคอลลาเจนจะดังมากๆเลยนะคะตอนนี้
ค่ะเพราะฉะนั้นใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะคะคุณพี่สิรินันท์แล้วก็ดีเจน้องปั่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็น้อง
กมลพรค่ะ
กมลพรนะคะเบอร์พี่สิรินันท์เบอร์อะไรคะ
ค่ะ ค่ะ 0904231014ค่ะ
ค่ะ ค่ะนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ